ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของออก้อนสอนเลข งวดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด แปด กับ เก้า เจาะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ และ เก้าหก เม็ดเดียว แปดเก้า ชุด สาม ตัว ห้า แปด เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ออก้อน สอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ